เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Scrap Mechanic นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องขุด อุ๊ยนั่นไข่นั่นไข่ อ่าฮะเครื่องขุด หินนะฮะฉบับปรับปรุง นะฮะ <laughs> ไม่ใช่หนังสือนะฮะคุณผู้ชม <laughs> เกมนะฮะเป็นเครื่องขุดหินฉบับปรับปรุงที่ผม จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมสร้างเป็น ไฮดรอลิกด้านหน้าใช่ไหมที่ยืดไปยืดมาถูกต้องไหมฮะซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะซึ่งใครๆก็บอกว่าไม่โอเคเท่าไหร่ <laughs> นะฮะแล้วก็ผมได้ไปดู ต้องขอบคุณช่องการเกมมิ่งนะฮะเป็นช่องต่างประเทศนะครับผมก็ไปดูไอเดียเข้ามาฮะว่าไอเดียเขา สามารถที่จะทำรถขุดแบบไหนดีๆได้บ้างฮะคุณผู้ชมแล้วก็ได้แบบนี้มานะฮะซึ่งตัววงจรของตัว รถขุดหินตัวเนี้ยนะฮะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะก็แค่ จากเท่าที่ฟังเนี่ยเขาพยายามที่จะให้หัวขุดเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อที่จะ ขุดตัวหินที่ตกลงมาหลังจากที่มันกระจายออกนะฮะคุณผู้ชมที่มันกระจายอยู่บนพื้นนะฮะหลังจากที่มันตกลงมาแล้วเงี้ยให้ได้ดีกว่าเดิมนะโดยการใช้ไฮดรอลิกในการทิ่มหัวขุดลงมานะฮะแล้วก็สามารถที่จะดึงหัวขุดขึ้นมาเพื่อที่จะเดินเพื่อที่จะขับรถไปเก็บตัวทรัพยากรที่ทำการเหลาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีจุดหมุนของหัวใจสำคัญของ รถขุดเวอร์ชันเนี้ยก็คือจุดหมุนนะฮะแล้วก็ไฮดรอลิก อ่ะ ใครร้อง ผมเองกินก่อนกินก่อนโอเค นี่ฮะ จุดหมุนของตัวจุดสำคัญจุดใจสำคัญของตัว รถขุดเวอร์ชันเนี่ยก็คือตัว นี่ฮะ ตัวนี้นี่ตัวนี้ฮะ นี่ครับ ตัวไฮดรอลิกที่จะต้องอัปเกรดให้มีความแข็งแรงในระดับ4หรือ5นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวไฮดรอลิกตัวธรรมดาเนี่ยตัวเลเวล1เนี่ยมันจะไม่มีความแข็งแรงซึ่งมันจะไม่สามารถที่จะ ยันตัว หัวขุดให้อยู่ ด้านล่างได้นานนะฮะเพราะว่าเมื่อมันโดนกระทบอะไรกระทบเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมฮะพอจะนึกภาพออกเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวผมมา ไปหานะฮะหินขุดกันนะครับไป เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ หินส่วนใหญ่มันก็จะอยู่บนเนินบนเขาเงี้ยฮะคุณผู้ชมซึ่งมันจะทำให้รถไหลฮะคุณผู้ชมซึ่งผมไม่รู้นะว่าจะทำยังไงให้รถมันไม่ไหลเนี่ยมันก็ไหลไปเรื่อยเอาเป็นว่าเรามารีวิวหินก้อนนี้กันเลยนะครับจัดไป นี่ฮะเปิดปุ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับ แล้วก็ให้มันขุดไป นะฮะแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นไฮดรอลิกเลเวล1เนี่ยนะฮะตัวหัวขุดเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงแบบชนิดที่ว่าอ่อนเลยมันจะอ่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ นะฮะ หินก้อนนี้มันอยู่บนเนินครับคุณผู้ชมมันอยู่บนเขามันก็เลย ค่อนข้างยากนิดนึงครับคุณผู้ชม แต่ก็ยังได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมลองไปหา หินตัวอื่นนะฮะหินที่อื่นดู เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ก็วิวดีนะฮะ วิวดีนะสูงมากนะฮะ เราก็จะมาขุดหินรีวิวกันนะครับไป นี่ฮะคุณผู้ชมเปิดแล้วก็ <laughs> นี่ตอนนี้คือมันก็ยังลำบากอยู่นะเนี่ยมันอยู่บนเขาฮะคุณผู้ชมซึ่งมันยากมากนะครับ โอเค นะฮะ นะครับคุณผู้ชมมันก็เหลาค่อนข้างเร็วครับ เราเหลาให้หมดก่อนก็ได้นะฮะแล้วค่อยไปไล่เก็บยกแล้วก็ไล่เก็บเอานะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หินทับ เนี่ย นี่ฮะคุณผู้ชม นะโดยปกติเราเคลียร์กันเร็วนะฮะเราเคลียร์เร็วนะฮะ เราเคลียร์ก้อนใหญ่ให้เป็นก้อนเล็กก่อนนะฮะ เนี่ย เคลียร์ก้อนใหญ่ให้เป็นก้อนเล็กก่อน นะฮะแบบนี้นะ จากนั้นเราก็มา เก็บที่เหลือนะฮะ นี่ครับอย่างนี้ ตัวที่มันกระเด็นกระดอนก็ปล่อยมันไปครับเดี๋ยวค่อยไปวิ่งเก็บเอาก็ได้นะ ค่อยๆเก็บค่อยๆปาดไป นะฮะ มันก็จะลำบากหน่อยเนื่องจากว่ามันอยู่บนเขาฮะคุณผู้ชมมันจะต้องเลี้ยงคันเร่งให้มันไม่ไหลนะฮะไม่ไหล นี่ครับขนาดปล่อยไว้เฉยๆรถยังไหลเลย <laughs> นะฮะ เก็บค่อยๆเก็บไปครับ โอเค นะค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆปาด บางก้อนก็กระเด้งแรงเหลือเกินครับ <laughs> นะฮะ ยิ่งถ้าเป็นหินก้อนไหนที่มันอยู่ในพื้นราบนี่เราเก็บสบายเลยครับคุณผู้ชมฮะ หินเกิดใหม่พอดี <laughs> ปล่อยมันทำไป นะครับ ถ้าไฮดรอลิกมันมีความแข็งแรงมากครับคุณผู้ชมมันก็เลยเด้งกลับมาไม่เยอะฮะมันเด้งแล้วมันก็จะกลับไปที่เดิมเลย แต่ถ้าไฮดรอลิกเลเวล1เนี่ยความแข็งแรงมันน้อยนะคุณผู้ชมเวลามันเด้งเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นแบบโอ้โหแบบ เด้ง เยอะมากครับคุณผู้ชม ก็เลยไม่เหมาะนะฮะต้องอัปเกรดที่มันขึ้นมาด้วยนะครับ ค่อยๆขุดไปครับ เรียบร้อยนะฮะ ประเด็นคือเราต้องเลี้ยงคันเร่งไว้ด้วย นะฮะแบบนี้ฮะ <laughs> เนี่ยตัวหินเองก็ยังไหลเลยครับคุณผู้ชมรถจะไม่ไหลได้ยังไง เนี่ยฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่ามีผลก็คือทางหมุนนะฮะทางหมุนของหัวขุด ผมคิดว่ามันมีปัจจัยอยู่นิดหน่อยนะฮะ อันนี้หมุนเข้าอันนี้หมุนออกผมจะต้องมาเปลี่ยนทางด้านนี้นะครับนี่ ฮะสองอันโอเค นะฮะ โอเค และนี่ก็คือรถขุดดินฉบับปรับปรุงของเราครับคุณผู้ชมครับ ถ้าชอบนะครับคุณผู้ชมครับรบกวนนะครับรบกวนเลยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมเมื่อเข้ามาดูแล้วนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็จะดีใจอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ผมจะได้ทำอะไรแปลกๆให้ดูอีกนะครับผม รบกวนด้วยนะครับสวัสดีครับ